มาดูกันหน่อยค่ะวันนี้เรารวบรวมมาฝากกันว่าแต่ละสายการบินเขามีมาตรการเยียวยาหรือว่าให้ผู้โดยสารเลื่อนวันเดินทางได้ขนาดไหนนะคะเริ่มกันจากสายการบินไทยสมายกันก่อนเลยค่ะเขาขยายระยะเวลาช่วยเหลือผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบสำหรับผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารของสายการบินเพื่อใช้เดินทางภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะสามารถเปลี่ยนแปลงวันเดินทางหรือว่าเปลี่ยนแปลงเส้นทางบินได้ฟรีค่ะแต่ต้องทำก่อนเที่ยวบินเดิมออกไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็อาจจะมีการชำระค่าส่วนต่างราคาอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะยังเลือกจะเก็บวงเงินค่าบัตรโดยสารในรูปแบบเครดิตก็ได้ไว้ใช้ออกบัตรโดยสารในการเดินทางครั้งต่อไปเก็บไว้ได้จนถึง 31 ธันวาคมนะคะสิ้นปีไปเลยค่ะซึ่งผู้โดยสารสามารถยื่นความประสงค์ผ่านทางเว็บไซต์อย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนการเดินทางและไปคลิกเลือกเหตุในการร้องขอข้อที่เขียนว่าอื่นๆนะคะแล้วก็ระบุว่าโควิด
ครับ
-19 ค่ะ
ดูนกแอร์กันบ้างนะครับเปลี่ยนวันเดินทางได้เองแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งผู้โดยสารที่เดินทางระหว่าง 28 ธันวาคมถึง 31 มีนาคมแล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะซึ่งวันที่เดินทางใหม่ต้องอยู่ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 และจะต้องเป็นการเดินทางในเส้นทางเดิมเท่านั้นกรณีค่าตั๋วของเที่ยวบินใหม่มีราคาสูงกว่าเที่ยวบินเดิมนะครับผู้โดยสารจะต้องชำระค่าส่วนต่างของบัตรโดยสารและการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 24 ชั่วโมงก่อนการเดินทางนั่นเองครับ
ค่ะมากันที่สายการบินไทยเวียดเจ็ตกันบ้างค่ะผู้โดยสารที่บินภายในประเทศทุกเส้นทางที่จองบัตรโดยสารและชำระเงินก่อนวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีกำหนดเดินทางระหว่างวันที่ 5 ถึง 31 มกราคมคือภายในเดือนนี้ค่ะสามารถเปลี่ยนวันเดินทางได้ 1 ครั้งในเส้นทางบินเดิมโดยไม่มีค่าธรรมเนียมและกำหนดวันเดินทางใหม่ให้อยู่ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2564 ค่ะ
ส่วนสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับอันนี้จัดเป็นแพ็กเกจเลยนะครับให้ประชาชนผู้โดยสารที่ต้องมีการเดินทางและสุดท้ายแล้วเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจเปลี่ยนแปลงวันกันอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลื่อนได้ไม่จำกัดครั้งเหมือนกันนะครับจองเที่ยวบินวันนี้เปลี่ยนเที่ยวบินฟรีค่าธรรมเนียมนะฮะแพ็กเกจที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยต้องเป็นเที่ยวบินที่จองระหว่าง
ค่ะ
1 พฤศจิกายนนะครับถึง 31 มีนาคม 2564 แล้วก็เดินทาง 24 ธันวาคมถึง 31 มีนาคม 2564 นะครับ สามารถเปลี่ยนวันเดินทางได้จนถึงกลางปีเลยนะฮะ 30 มิถุนายน 2564 ผ่านเมนูจัดการ Booking แต่ว่าอาจจะมีส่วนต่างราคาค่าโดยสารด้วยนะครับสำหรับการสำรองที่นั่งใหม่ต้องทำไม่ต่ำกว่า 48 ชั่วโมงก่อนกำหนดการเดิมนะครับถ้าจำกันได้ในช่วงกลางปีที่แล้วหลังจากที่เราเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์เนี่ยเรื่องของการเดินทางบรรดาสายการบินต่างๆเขาเริ่มมีการออกโปรกันไงหลายคนตอนนั้นไม่คาดคิดว่าปลายปีมันจะเป็นแบบนี้จองโปรกลางปีซะเยอะนะฮะปรากฏว่าทั้งปลายปีทั้งต้นปีนี้เกิดเหตุการณ์การระบาดรอบใหม่ของโควิดขึ้นดังนั้นเองบรรดาสายการบินต่างๆเขาถึงมีการเลื่อนได้ถึงช่วงกลางปีนี้เลย
ค่ะ แล้วก็บางสายการบินเนี่ยที่เคยตั้งใจว่าจะออกโปรหนักๆปลายปีหรือว่าต้นปีเขาก็เลื่อนการจัดทำแคมเปญออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องติดตามกันหลายๆคนรอจองตั๋วในเวลาที่มีโปรโมชั่นเพราะว่าจะได้ราคาถูกแต่ว่าช่วงเวลานี้ที่ยังไม่ค่อยแน่นอนเราอาจจะต้องคิดเยอะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาเลื่อนเนี่ยมันก็ต้องมีการติดต่อประสานงานหรือว่ามีค่าส่วนต่างถ้ายังไม่มั่นใจก็ชะลอกันไปก่อนนะคะอันนี้ก็ถือว่าแต่ละสายการบินเขาให้รายละเอียดในการเลื่อนตั๋วได้ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าให้ไปจนถึงบางสายการบิน4ชั่วโมงก่อนการเดินทางยังสามารถเลื่อนได้ก็เดี๋ยวติดตามกันดูนะคะมากันที่อีกหนึ่งสายการบินค่ะที่นำมาตรการเยียวยามาฝากคุณผู้ชมกันนั่นคือสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะสามารถเลื่อนการเปิดให้บริการตอนนี้เขาเลื่อนการเปิดให้บริการเที่ยวบินในเส้นทางใหม่นะคะแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินในบางเส้นทางการบินเป็นการชั่วคราวด้วยรวมถึงปิดการให้บริการห้องรับรองผู้โดยสารและมุมให้บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มทุกสถานีเป็นการชั่วคราวค่ะผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสารในเที่ยวบินที่ได้รับผลกระทบจากการปรับลดเที่ยวบินแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินในบางเส้นทางเป็นการชั่วคราวจะสามารถเปลี่ยนแปลงการเดินทางได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสารค่ะผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารโดยตรงกับสายการบินสามารถติดต่อ
ครับ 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 ครับ
call center ได้เลยนะคะที่หมายเลข 1771 หรือโทรที่ 02 270 6699 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะส่วนผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารผ่านทางตัวแทนจำหน่ายให้ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายของทุกท่านนะคะอันนี้อยู่ที่หลายๆท่านบางคนก่อนหน้านี้จองผ่านเอเจนต์ไงอันนี้อาจจะต้องผ่านตัวกลางอีกทีหนึ่งนะไม่สามารถคุยตรงกับทางสายการบินได้
ครับ ครับ เรื่องของสายการบินนี่ก็มีหลากหลายช่องทางการจองกันนะครับทั้งผ่านออนไลน์นะครับผ่านเคาน์เตอร์โดยตรงไปจนถึงเรื่องของการผ่านทัวร์เอเจนต์อย่างที่คุณนุ้ยบอกไป
ค่ะ
รูปแบบการจองต่างๆเนี่ยตอนนี้มาตรการภาครัฐก็ประกาศออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเองตัวสายการบินเขาก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าเลื่อนได้เพราะฉะนั้นตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะครับไม่อย่างนั้นแล้วสิทธิ์การจองต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องสูญเสียกันไปครับ
อยากให้วางแผนกันแล้วก็ไปตรวจสอบกันดีๆเพราะว่าตอนนี้หลายๆสายการบินเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางเรียกว่าในบางรูทการบินที่แต่ละจังหวัดเขามีความเข้มเนี่ยอาจจะลดไฟลท์นะคะหรือว่าปรับขยับเวลาอันนี้ต้องตรวจสอบกันด้วยก็อยากให้ทุกคนรักษาสิทธิ์จองตั๋วไปแล้วเนาะถ้าไม่ได้เดินทางเนี่ยถ้าเราเลื่อนได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมต่างๆก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้โดยสารอย่างเราคาดหวังมากที่สุดค่ะ
ครับ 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 ครับ